โอเคมาต่อกัน EP 4 ก็อัดต่อจากตะกี้เลยเพราะว่า เพลินดี EP นี้ผมน่าจะหาหมู่บ้านนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะได้มามีฟาร์มหมู่บ้านแล้วก็พวกฟาร์ม villager แล้วก็จะได้ทำฟาร์มอัตโนมัติได้ประมาณนี้ มาเล่ๆมา กูว่านะถ้า sense เราหมู่บ้านมันต้องไป
มาแป๊บ
หมู่บ้านต้องไปทางนี้ว่ะต้องตรงนี้เลย เฮ้ยจะว่าไปกูยังไม่มีหมวกกับรองเท้าเลยนี่ว่า แป๊บนึงนะ
เลยเอ้ย เหล็กที่กูมีนะนี่
ได้แล้ว โอเค หมวกกับรองเท้า เรียบร้อย ขออนุญาตใส่เลย
ไม่เห็นปะแทบไม่ต้อง เปลืองถ่านเลยถ้าใช้ลาวาโคตรนานอะ
เออจริง มีความลาวาด้วยโคตรดี
เออ
ฐานแทบไม่จำเป็นอะ
เออ
เซนส์กูมันบอกว่า อาจจะทางนี้เดี๋ยวปรับเช็คให้มันเยอะๆก่อน ชังเอ้ยจังจังหรือเช็คก็จังจัง
ช้างช้าง
จัง ปรับ64เลยอะ แหลกเปล่าวะ เดี๋ยว คุณผู้ชมมันแหลกปะ64โอเคไม่น่าแหลกมาก ไป ข้างบนมีน้ำไหลลงมา น้ำตกเหรอ อุ้ยตรงนั้นไบโอไม่นี่ปะหิมะปะ
เดี๋ยววะเอ้ย
ข้างบนอะ
ไม่ใช่มันเป็นหินนั่นน่ะ
สีขาวอะนะ
เฮ้ยเออใช่กูเพิ่งเห็นละ กูตามมาที่หลัง
อุ้ยแต่ว่าไม่น่ามีอะไรมั้ง
หิมะหิมะ
อุ้ยเกือบ กุดเล็กกุดเล็ก
สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ระวังทาง โอ้ยวิวดีว่ะ มันใช่หิมะเหรอวะ
นั่นดิ
แปลกๆนี่หิมะไม่น่าใช่นะ
ว่าไม่ใช่ เออ
อุ้ยเจอเอเมอรัลว่ะ
เฮ้ยดีดีเผื่อเจอ NPC โหเหล็กเยอะว่ะ
อุ้ยเหล็กเต็มเลย
เออ
น่าจะเป็นเขาที่มันมีแต่เหล็กว่ะเหล็กกับเอเมอรัล
กูก็เจอ
นี่ไง เต็มเลยอ่ะ
เออว่ะถ้าเป็นไปได้ก็ดีเออกูเจอ Emerald เอ้ยไอ้เหี้ยเออว่ะ
สวย อุ้ยดีว่ะ
ดีดี
อยู่ไกลด้วย มีพิกัดปะดูไงวะ
F3 แล้วก็
F3
มันจะเขียนว่า X Y Z ทางซ้ายอะ
อ๋อนี่ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเช็คคลิปได้โอเคคุณผู้ชมก็จำไว้
ให้คุณผู้ชมจำ
ใช่ให้คุณดูจำนะ ไปละ
ติดตรงอาหารอีกแล้วเฮ้ย
อุ้ยเสียงอะไรวะ ฮะเดี๋ยว
มีฟาร์มข้าวอาจจะมา
เฮ้ย
ฮะอะไรวะ
อะไรอะ โปเกมอนเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นั่นไง
เดี๋ยว
ไอ้เปลือกมันแข็งๆอะมันชื่ออะไรวะ
อ๋อเดี๋ยวตกใจหมดกูไม่ได้ลงมอดโปเกมอนนะ
โปเกมอนไอ้เหี้ย
อย่ารู้ว่าโอ้ยชิบหายแล้วมืด อ้าว
เอ้ย
เราไม่มีเตียงอุ้ยเจอเลยเจอ
เฮ้ย
เฮ้ย คุณผู้ชมเจอแล้ว
เฮ้ย
นี่บอกแล้วเซนกู
เหี้ย
นี่แหละ
เฮ้ยมันไม่ไกลมันไม่ไกลมากนะถ้าตรงจะมาทางบ้านเราแล้วก็เลี้ยวขวามา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไอ้นี่มันทะเลเดียวกันนะเลยเราว่ายน้ำไปได้ขับเรือ
เออ
อุ้ยอันนี้ได้อยู่ขับเรือไปได้
ข้าวข้าวกูหิว
วะ โอเคเราเจอหมู่บ้านแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวขุดให้เลยขุดอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจว่า มันมีชาวบ้านอยู่เยอะไหม อุ้ยเต็มเลย ไม่ใช่ซอมบี้ด้วย
แน่นอนโจร ไม่ใช่ซอมบี้
ไม่ใช่ซอมบี้นะแล้วก็มีโกเลมอยู่ โอเค อุ้ยหมู่บ้านดี
ครับอยู่ไหนกูหิว
แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นก็คือเราสร้างตรงนี้เลยนี่เลยเห็นตรงนี้ปะ นี่ตรงกู
ไหนวะมึงอยู่ไหน
อุ้ย แป๊บนึงแมงมุมกูจะตายวะ อุ้ยกูโดนอะไรวะเฮีย
อ๋อกูเห็นแล้ว กูเห็นมึงโดนแมงมุมกัดอยู่
โอ้ยเฮียกูเกือบตายเลยเดี๋ยว
อ่าแม่ง
ถ้าให้ดีคือเราสร้างบ้านตรงนี้เลยสร้างบ้านหลังใหม่ตรงนี้ใกล้ๆ แล้วก็ ฟาร์มวิลเลจเจอร์แล้วก็จะ ทำแบบที่เราเคยทำอ่ะที่เป็นกำแพงอ่ะ
เออเป็นกำแพงเป็นตึกเป็นคอนโด
เอออันเนี้ยน่าสน โอเคเดี๋ยวเรารีตัวก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ เราจำพิกัดได้แล้ว เราจะทำการย้ายบ้าน เดี๋ยวขุดเตียงเอ้ย
เออ
ขุดเตียงได้ปะวะ
เลยเราน่าจะอยู่ดีปลอดภัย เรานอนข้ามวันก่อน
โอเค จะได้เช้าก่อน
ก็เอาที่พอจำเป็นแล้วกัน
เอ้ยลาก่อนบ้านแรก เจอกันบ้านต่อไป <laughs> ไปเราจะไป หมู่บ้าน NPC กันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ มีฟาร์มวิลเลเจอร์ ถึงแล้วคุณผู้ชม หมู่บ้านที่เราจะมาอยู่กันนะครับผม
เหี้ยแต่ไบโอมนี่มันเหี้ยไปหน่อยต้นไม้กูไม่ชอบเลยมันเนี่ย
เออว่ะ เดี๋ยวรอบนี้จะทำหลังที่ไม่ได้ใหญ่มาก 1 2 3 4 5 6อ่ะ ก็ 2 3 4 5 6 10 2 3 4 5 6ถ้าวางเป็นพื้นอุ้ยวางเป็นพื้นได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราใช้บล็อกนี้ในการวางเป็นพื้น จะได้ ไม่เปลืองบล็อก อุ้ยสวยอยู่นะ โอเคเราตัดไม้ก่อนนะคุณผู้ชมจะได้สร้างบ้านไวๆ อ่ะประมาณนี้ โอ้ยเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มเป็นบ้านแล้ว
เออ อุ้ย วางผิด
สวย โอเคสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าปวดคอละไม่ไหวว่ะ เจอกันคลิปหน้าครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันครับ